เกมนี้จะลูกแปะว่ะเอ้ยให้ลูกแปะเป็นลูกแปะนะทุกคน เจอลูกแปะ
ไปโป้เป็นไหม
ลูกแปดอ๋อ
ลูกเป็นนะโคพ่อ
ไอ้ลูกแปดตัวปลอม ลูกแปดตัวปลอมฮัลโหล
นะโคพ่อวะ ฮะ เออเออเจ็บเจ็บ อะไรนะ
เฮ้ยลูกเป็ดจะตายเอ้ยยังไงฮะ ยังไงยังไง ลูกเป็ดจะตาย เฮ้ยลูกเป็ดเดาเฉยเฮ้ย อะไรวะลูกแปด ตัวที่เป้าเนี่ยฮัลโหล
Double kill.
เบอร์หนึ่งปากกา
ลูกเป็ดตัวที่เป้า
เป่าโป้อ่ะโอ้ยเหี้ย
โอ้ลูกเป็ดไกลเลยอ่ะลูกเป็ดตัวที่เป้าเนี่ยฮัลโหล
Need equipment.
อืม ลูกเป็ด ไม่จะเชื่อ
นักโคโกไหมวะ โอ้ ช่วยใจไปใช่ปะ ช่วยใจโตตึงใช่ไหมว่า เออเออเออ ลูกแนวเบอร์สองของ
First blood.
ว่า อาจารย์ ได้ ไปมาแตก แตกหนึ่ง
Double kill.
ตายมาจะทางไหนอีก
Triple kill.
สวย ว่าบอกไง บอกนั่งโคตรแต่งงานเหรอ ให้แน่ปืน ไอ้อย่าง ให้แน่ปืนฮะ เอาไปยิง มา
First blood.
ไป ตั้งเพจ ได้มามือหนึ่งนี่ นะ
Double kill.
ได้แล้ว ໂຕຕຶງຄືບໍ່ໄດ້ຄິວວະ.
Need equipment. Thanks. Need equipment.
ຂຶ້ນແຮງອີ່ຫຼາຍແຫຼະ. ເຈົ້າຊາຍໂຕຕຶງ ໂອ້. ລໍຕີແລ້ວ. ເອີ ຊ່ອຍແດ່. ບອກມຶງ.
Head there.
ແມ່ນ ເຈົ້າຊາຍຕັ້ງໃຫ້ບອກ. ໄປເບິດຕີ.
สอนเลยเนี่ย ตัวจริงอะโหล
ເບີ 2 ຢູ່ດອກ.
Need equipment.
ໄປ
ว่าสอนเลยนะ ลูกไปทำเหี้ยอะไรวะ
ໃນໂລກ.
ลูกเป็ดตัวปลอม โอ้โห
ปืน
อะไรวะ มึงคิดทำเหี้ยอะไรวะ มันรู้ว่าสอนอะไรเนี่ย โอ้โห เดาหมดตี้เลยอะ เขาไม่ได้เป็น
Help me! I need gloo wall.
Double kill.
ໄດ້ແລ້ວ ເບີ 2 ທີ່ມາ ເງິນໄກ່ຕາຍແລ້ວ.
Need equipment.
ຕາຍແນ່.
Double kill.
เอ้ย ไอ้ตัวปลอม
Need equipment. Thanks.
ຕົວປອມບໍ່?
Need equipment.
ตัวปลอม ถ้าลูกเป็ดตึงจริงอะ ตึงแค่ไหนแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ลูกตัว
Resources here.
ตัวปลอม
Want it? Thanks.
เหี้ย ตัวปลอม
ນັ້ນຕົວປອມ ບອກຖາມຫາ ຮະ.
แตกตัวท้องเหรอ
First blood.
ลูกเป็นตัวปลอมเจอกันลูกเป็นตัวปลอมมาครับพี่ครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ดูนะลูกเป็นตัวปลอม ไอ้ ดู
Double.
ตัวปลอม ไอ้ตัวปลอม ไอ้ตัวปลอมเอ้ยไอ้ตัวปลอม มึงจะสั่นตัวว่าแม่เลยเอาตัวปลอม พี่คนนี้น่าจะเป็น ตัวปลอม
Double kill.
ตัวปลอมลูกเป็ดตัวปลอม ลูกเป็ดตัวปลอมไอ้เหี้ยโง่เกิน
กูอยากกูเลยเตะปากหลุยหายเหรอ
ชูก็ไม่ได้เต้ไอ้ลูกเป็ดตัวปลอมทุงก็ไม่มี
ผมนะโคปองเหรอ
ลูกเป็ดตัวปลอม
อ่ะ
ลูกเป็ดตัวปลอมไอ้เหี้ยกับลูกเป็ดตัวปลอมเธอครับ
แล้วโคปองเหรอ
First blood.
โอ้ยร้อยต้นไง
Double kill.